ข้ามไปข้ามมาเลยฮะ เดี๋ยวเขากล้องด้วยทีมงานเรา
น่ะ
เราเราเป็นทีมงาน
อยากจะเข้ากล้องกับเขาด้วยนะ
เอาเข้าดีครับ
ให้กำลังใจเหรอ
ใช่สวัสดีครับสวัสดี นั่นไงทำกลัวมือขาดดิเมื่อกี้จะกด
ไหนน่ะปลาที่ไหนนี่มาหันเจอนี่
เข้ากลางเข้ากลาง นี่เข้ากลางนี่เลย บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
มาตั้งขวาให้เราตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ดูมันเข้ามาก่อน
มาขวาให้เลย ไอ้มาขวาเลย แจ๊ะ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 
อยากกินเด็ดนะเดี๋ยววัดอีกนะ เนี่ยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยถึงแล้ว
เออเตียวเปี้ยว ลงไปเลยจังมันเตอะ
ใจเย็น ว่าอยู่อีศพเข้าแน่นอนเลย เออขึ้นน้ำแล้ว ฮะ ลิ้นอะไรกดขนาดนั้น
มีโชคมาโต ไปบุญแล้วลายเบสไอไปแล้ว
โอ้ข้ามแล้วข้ามแล้วข้ามเบ็ดแล้ว
ข้ามไปลายเบสไอไปแล้วไปไปไปเข้าใจกรุงเทพ เออนั่นพูดเบสตัวเก่าพูดหมด
อะไรนะ กรุงเทพ พูดไปพูดมาทิ้งมุกปั๊บ
กรุงเทพ
อีก
กระโดดสำนาน
เออก็รู้ทิ้งทิ้งมุกให้อีก
ไอ้ก็พูดเกิดดีๆกันไปเลย
เฮ้ยตรึง
งับ
โอ้ยปลาตะเพียนไม่เฉยใจเย็น
กรุงเทพนี่จ่าเฮ้ย
เอ้ย
เข้าใจอะเข้าใจอะเบสมันปืดกันหมดแล้วน่ะ
เอ้ย
เยอะอะไรขนาดนี้ปลา
โอ้ยมาเอาของตัวเองไปหมดเลยสี่หลังเดียว เดี๋ยวเข้ากระชังนะจ๊ะ
ตัวโต๊ะตัวตักจาง
ยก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 
เอาเลยเอาเลยกับเนี้ย
เอ้ยตกใจคน
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นนั่นแหละ
โอ้ไอ้ตานี่แย่เลย
เช็ดตัววะเช็ดตัวคนตักวะตักครับ
ไอ้เหยหลากมาค้างไปเถอะ
แล้วไปแล้ว
ห้ามคนหัวกับคนตักเลย
นั่นน่ะตักได้แล้วน่ะ โอ้
ไปจัดการที่พี่ต๋อง
ตัก
จัดการ เออ ของเก็บมาได้กินนะ
จะหลุด
เอาไปเอาไว้
โอ้หลุดแล้ว
ไปแปลงเบ๊ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ เออ
อืม
เอาเอา